อู้ดูสินี่ขึ้นสามเลย นี่ขึ้นสามเลย ดูสิอือหือ ใครจะใจได้เนี่ย โอ้ย สวัสดีจ้าอู้แดดแรงมากเลยน่าจะเกือบสามสิบองศา เราจะเก็บผักหญ้าหวานหญ้าหวานเก็บหญ้าหวาน หญ้าหวานเป็นผัก มีพี่เขาบอกว่าผักพื้นเมืองใช่ค่ะเป็นผักพื้นเมืองจ้ะเดี๋ยวเราจะเก็บไม่แน่ใจเขาจะตัดหญ้าแล้วนะคะ เพราะเขาจะทำเป็นสนามฟุตบอลจ้า เราจะพาเดินดูก่อนเดี๋ยวเขาก็ตัดแล้วค่ะเนี่ยนะโอ้ยนี่สะออนสะออนเรานะนี่จ้าเพื่อนๆโอ้ยเยอะมากเลย เราละเสียดายเสียดาย เราอยากให้คนที่เขาชอบกินมาเก็บ พาเพื่อนดูดอกฟันสิงโตไปด้วยเนาะ นี่จ้ะ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะตัดแล้วจ้าตัดแล้วก็ทำเป็นสนามฟุตบอลให้เด็กๆเล่นจ้า จ้าทุกคนเราก็จะเก็บ นี่ต้องเก็บแล้วจ้ะถ้าไม่เก็บเดี๋ยวเขาก็ตัด ตัดทิ้งหมดเลยดิ ใช่ไหม โอ้ยนี่กำลังโตเลยเสียดายจังเลยเดี๋ยวเขาจะต้องตัดทิ้งแล้ว เราเป็นโรคเสียดาย <laughs> พาเพื่อนๆดูเนี่ยโอ้ยทำไม่มีนะเก็บแล้วเนี่ยอ่อนๆเนี่ยกำลังขึ้นเลยจ้ะ เพื่อนๆนี่จ้ะเดี๋ยวกองไว้ก่อนเนาะยางมันเยอะ อากาศร้อนมากเลยตอนนี้น่าจะสามสิบองศาจ้า นี่จ้าทุกคน นี่ของอร่อยเลยกำลังขึ้นเลยอะเสียดายจังเลย เสียดายจังเลยเขาจะตัดแล้ว เขาจะตัดแล้วทุกคน นี่อยากให้ดูตรงนี้โอ้โหนี่นี่นี่ กำลังขึ้นเลยจ้ะเก็บดีกว่าเดี๋ยวเขาก็ตัดแล้วจ้ะ เราว่าไม่เกินสัปดาห์นี้หรอกจ้ะเขาตัดแน่นอน เพื่อนดู เลิกงานมาก็เก็บผักเลย แดดดีดีโอ้อยากให้ดูนี่ตรงนี้ดูดิ โอ้โหดูดินี่ กำลังขึ้นเลยอะ เราเราเอาไว้แล้วกันนะเนี่ยกลุ่มเนี้ย เดี๋ยวเราเรามาดูถ้าเขาตัดแล้วก็ว่ากันไปก้านมันยังไม่ยาวมากอะจ้ะ นี่เยอะเลย พาเพื่อนๆเดิน ก็มีคนเริ่มมาเล่นฟุตบอลแล้วนะเพราะว่าเขาต้องการเล่นมันเป็นสนามฟุตบอลนะจ๊ะ นี่โอ้โหเพื่อนๆนี่โอ้โหนี่แต่ออกดอกแล้ว นี่ยอดใหม่อยู่ นี่จ้า ดูในเว็บไซต์มีนะคะของประเทศสวีเดนนะจ้า เดี๋ยวเราใส่ชื่อภาษาอังกฤษให้นะ หรือภาษาสวีเดนนะ สวีดิช เป็น เป็นพืชชนิดหนึ่งที่เป็นผักของคนโบราณโบราณกินได้จ้า เขาจะบอกเลยว่าตั้งแต่รากยันยอดเลยกินได้หมดเลยจ้ะ กำลังขึ้นเยอะแยะเลยนะ นี่ก็ขึ้น เนี่ย เราก็เลือกเอาอ้วนๆเนาะ เนี่ยเลือกได้อีกแล้วเรา เนี่ยเพื่อนๆดูดิ นี่ เฮ้ยเราแล้วก็เสียดายจริงๆเป็นโรคเสียดาย กินไม่หมดหรอกจ้า มีบางท่านก็บอกให้เราเก็บหมดเลย <laughs> ไม่หรอกจ้า เก็บไปพอกินนั่นแหละจ้ะ แล้วก็เก็บแช่แข็งไว้บ้าง กำลังขึ้นใหม่นี่ นี่กำลังขึ้นเลยนี่ ถ้าเขาตัดแล้วก็ ก็คงเป็นสนาม เล่นฟุตบอลของเด็กๆอะจ้ะ นะเขามาเล่นฟุตบอลนะคะ อู้ดูสินี่ ขึ้นสามเลย นี่ขึ้นสามเลย อือหือนะ อันนี้คือโอ้ยงามแท้ งามว่า ดูดิ เหมือนเหมือนผักบุ้งเลยนะ เเขารสชาติเหมือน เหมือนผักบุ้งบ้านเรานะ แต่ว่าหวานกว่าจ้ะ มีความหวานยังไงเพื่อนๆกำลังขึ้นเลย ตรงนี้เขาจะอุดมสมบูรณ์น้ำนะ รสชาติเหมือนเหมือนผักบุ้งบ้านเรา แต่ว่าหวานจ้ะแล้วก็กรอบ กำลังขึ้นเยอะแยะเลย กรอบกรอบค่ะกรอบ เพื่อนดูนี่นี่โหอันนี้นี่เดินข้ามไปเมื่อกี้นี่ <laughs> กรอบหวาน วันนี้เราเราเหยียบเลยเนี่ยโอ้โหขอโทษจริงนี่ <laughs> เราเหยียบเขาเมื่อกี้นี่เราขอโทษจริง เลยค่ะนี่ อันนี้มีเยอะเลยจ้าที่กำลังจะบานแล้วก็กำลังจะงอกนะ กำลังจะบานแล้วกำลังจะงอกนี่นี่ไงนี่ไงกำลังขึ้น มันมันสั้นเกินนะจ๊ะมันเลยเราพยายามดึงให้ถึงโคนแบบนี้อร่อยหวานมากเลยจ้ะ บางท่านก็บอกว่าดีจังหญ้ากินได้ใช่ค่ะหญ้ากินได้เขาชื่อหญ้าเพราะว่าลักษณะเขาคล้ายต้นหญ้าจ้ะใบเขาว่าคล้ายหญ้าจ้ะ แต่ว่าจริงๆแล้วก้านแล้วก็ต้นของเขาหรือความอร่อยเนี่ย มันเป็นผักเลยจ้ะ พืชผักชนิดหนึ่งอร่อยมากจ้ะอยากให้ลองจ้ะ เพื่อนๆดูโอ้โหเยอะมากเลยนี่ กำลังขึ้นเลยนี่อีกนี่ ยอดนี้เอาละกัน เยอะจริงๆค่ะนี่เพื่อนๆเยอะจังนี้ อันนี้ไม่เอาอุ้ยถ้าหายากเราเอาแล้วเนี่ย หาเพื่อนๆดูเยอะเยอะแบบ เยอะแบบว่าตกใจอย่างนั้นนะ เนี่ย ดูดิ นี่ นี่อีกนี่ นี่อีกอู้นี่อีกอู้ที่เดียวกันหมดเลยจ้ะนี่เพื่อนๆดูดูเอาดูเอาดูเอา เยอะขนาดนี้ เอาที่มันยาวหน่อยเนาะสั้นๆเราก็ยังไม่เอาอะไรเงี้ย นี่มันจะออกดอกแล้วเราไม่เอา นี่ก็นี่ก็เริ่มออกดอกแล้วแต่ว่าก้านอ้วนมากเลย นี่ออกดอกแล้ว นี่เยอะแยะเลย นี่เยอะแยะเลยจ้ะ นี่เตี้ยๆเยอะแยะเลยกำลังอ้วนๆเลย เราเหยียบเขาด้วยนะเมื่อกี้เรามองไม่เห็นขอโทษทีนี่ เพื่อนอู้ คือเยอะแท้ ดูดินี่ เพื่อนๆดูดิ นี่ อ่อนๆเลยจ้ะ อู้ เพื่อนๆดูนี่อู้ยเราให้ยาวอีกหน่อยนะ โอ้โห มันเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเขามาตัดแล้วเสียดายจังเลยอย่าเพิ่งตัดนะคะ นี่ อืม โอ้ยเยอะมากเลย ดูก้านดิ อืม อืม โอ้ย นี่ อืม อืม เพื่อน อดใจไม่ได้อีกแล้วเรา มันเยอะมากเลยอ่ะเสียดายของจังเลย ดูสิ ใครจะอดใจได้เนี่ย โอ้ย เราเอาเท่านี้แหละจ้ะเดี๋ยวค่อยมาเก็บมาเยอะมากเลยจ้ะ เขาจะตัดแล้วด้วยอู้เสียดายจังเลยกำลังขึ้นแบบนี้ก็เยอะเลยจ้ะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกการติดตามเลยจ้า เต็มทุ่งเลยจ้า เราแล้วเสียดายมากเลย